เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดละ จีรัณกดเองเลยลองถ่ายซิว่าจีรัณจะพูดอะไรนี่คืออะไรเอ่ย
ฝักบัว
ฝักบัวกินเป็นไหม
ใช่
วิธีกินกินยังไงลูกกินยังไงครับ
ก็เด็ดมันออกมา
แกะมันออกมาเหรอจีรัณต้องแกะอันเล็กๆอันที่มัน นี่อันนี้แม่แกะไว้ลองแกะสิ
เหรอ
ใช่ครับลองแกะซิแกะเป็นไหม
ก็ดูเรื่องจาก
แกะแบบนี้
ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้
ดูมันสิ
แล้วก็แกะไงครับทีนี้
เจ๊ก็แกะอย่างนี้ต่อไป
แกะต่อไป
แกะข้างล่าง
แล้วก็จะเจอเม็ดมันไหม
เจียนเจอ
เจอเม็ดมันแล้วทำไงต่อครับ
แม่รอด้วย
นี่เนี่ยแกะตรงนี้ที่โหลเนี่ยแกะตรงนี้เนี่ย นี่เวลาแกะมันก็จะเป็นใยแล้วก็ลอกออกมาแบบนี้ครับโอเค
เหรอ เราเห็นแล้ว
แล้วก็จะเด็ดหัวมันตรงนี้
ติดมัน
นี่แล้วก็แกะเปลือกมันออก แกะเป็นไหมลองแกะดูสิ
ลองดูสิ
โอ้ออกมาแล้วแบบนั้นแหละ ลองให้กล้องดูหน่อยว่าเม็ดเป็นแบบไหนเม็ดข้างใน
แบบนี้
สี
ขาว
ขาวชารสชาติเป็นยังไง
แม่เอาสีเขียวเขียวข้างในออกให้หน่อย
อันนี้ไม่มีสีเขียวเพราะว่ามันอ่อนหรอกเดี๋ยวแม่ลองกัดดู อ้าวอันนี้มีสีเขียวอยู่
ยาย
อ๋อจีรัณไม่ชอบสีเขียวใช่ไหมเพราะว่าสีเขียวมันจะขมใช่ไหม
ยาย
อ้าวจีรัณสีเขียวออกแล้ว
เอา เขียว
มีเขียวเหรอเนี่ยต้องกินอันอ่อนๆแบบนี้ถึงจะไม่มีสีเขียวถ้าอันนั้นของจีรัณจะมีเขียวเนี่ยถ้าอันนี้ไม่มีเขียวเนี่ย อันนี้ไม่เขียวครับ
อันนี้
อันนี้ไม่เขียวอันนี้อ่อน นั่งดีๆครับขา
ฉันเอาอ่อนๆก็พอ
ลงดีๆใช่ถ้าอันอ่อนๆต้องเอาเม็ดเล็ก เม็ดอันนี้มันจะมีสีเขียวใช่ไหมต้องเอาเม็ดเล็กค่ะเม็ดที่มันแบบไม่แก่มากมันจะหวานพอดีเนี่ย
อันแม่ชอบกินเขียวไหม
ไม่ชอบครับแต่ก็กินได้สีเขียวมีประโยชน์เหมือนผักอะ
อันนี้เล็กไหม
เล็กครับอันนั้นไม่มีเขียว
เอ้ยไม่มีเลย
รสชาติเป็นยังไงครับ มันหวานไหม เนี่ยจีรัณนี่คือจะเป็นคนที่ชอบกินอะไรแบบนี้นะคะที่
เต็ม
ของแปลกๆ <laughs> เด็กทั่วไปจะกินไม่ค่อยได้นะแต่จีรัณกินได้เม็ดบัวอะไรเงี้ยอร่อย
อร่อย
ชอบกินเม็ดบัวมะขามเทศแล้วก็อะไรนะ มะเขือเทศอย่างเงี้ยค่ะกินได้แล้วก็มะกอกฝรั่งก็กินได้ค่ะมะม่วงเปรี้ยวอย่างเงี้ยเขาก็กินได้ค่ะลูกเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็ชอบกิน ใช่ไหม
กินก็บอกอะไร
นี่อันนี้เม็ดเล็ก
ยำยำยำ
หวานมาก
ยำ ยำ
อร่อยนี่
อร่อย
อยากมากินฝักบัวกับจีรัณไหมถามสิ
อยากมากินฝักบัวกับเจียไหม
มากินที่ไหนนะที่โคราช
ใช่มากิน
ใช่มากินที่บ้านจีรัณได้ใช่ไหม
ใช่ต้องมากินที่บ้านจีรัณ
บ้านจีรัณมีเยอะไหม มีเยอะใช่ไหม
ใช่
ใช่เนี่ยค่ะอร่อยกินข้างในมันเนี่ย คือแกะไปกินไปมันก็เพลินๆแล้วเนี่ยเป็นผลไม้ที่
เอออันนี้
ไม่ต้องใช้เงินซื้อนะคะหากินแถวบ้าน
ไม่ต้องซื้อหรอกหากินแถวบ้าน
<laughs> ใช่ใครอันนี้ใครเก็บมาให้คุณยายเก็บมาให้ใช่ไหม
แล้ว ใช่แล้วก็อันนี้มีเขียวไหม
ไม่มีครับมันอ่อนครับอันนี้คือจะอ่อนหมดเลย อร่อย คุณยายเก็บมาให้ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณยายยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวคุณยายเก็บมาให้เยอะๆนะ
เดี๋ยวเก็บมาอีกให้อีกนะ
เก็บ คุณยายเก็บมาอีกนะจีรัณชอบกินมาก ใช่ไหม
ใช่แล้ว ต้องเก็บมาอีก
<laughs> เก็บมาเยอะๆเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้มันเยอะจีรัณชอบฝักไหนอ่ะนี่อ่อนๆ
เสียงชอบฟังอ่อนๆ
จีรัณชอบฝักอ่อนๆเพราะว่าฝักแก่มันขมมันมีสีเขียวมันขมจีรัณไม่ชอบกินครับ <laughs> เอากินเข้าไปเนี่ยแกะจะไม่ทันละถ้ากินกับจีรัณทีนี้แกะไม่ทันนะคะ กินเร็วมากใช่ไหม
เจียนก็รออยู่นะ
โอ้ยตกเลย
เจียนก็รออยู่แล้ว
รออะไร
รอต้องรอกินนะ
อ๋อรอกิน <laughs> นึกว่ารอช่วยแม่แกะไม่ใช่เหรอรอกินเหรอ เอาไปเอาปิดกล้องได้แล้วลูก คัด
ครับ
กดสิกดปิดสิสีแดง
ไม่รู้อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง <laughs> ขอคุยอีกหน่อยอ่ะคุยสิคุยอะไรเดี๋ยว
ดูสิ
ดูอะไร
ดู
อยากให้ดูเม็ด
น้ำดูเม็ดสิ
เนี่ยดูเม็ดมัน สีขาวๆแบบนี้
ขาวๆแบบนี้
เนื้อฝักมันแบบนี้นี่ฝักเป็นแบบนี้
เอ้ ไม่มีเขียวหรอก
ไม่มีเขียวหรอกอร่อยนะ
อร่อย
มากินบ้านจีรัณได้เลย
มากินบ้านจีรัณได้ฮะ
ครับ อ่ะ
ไม่มีเขียว
ไม่มีถ้าฝักเล็กๆไม่มีเขียว ถ้าฝักใหญ่มีเขียว
อร่อย
จะกินอย่างเดียวจะกินหมดเลยเหรอ
กินแค่นี้พอ
โอเค